การพัฒนาและผลิตสื่อ สอนฟังพูดในแนวทางทวิพหุภาษานะคะ เวลาที่จะมีการจัดการเรียนการสอนในแนวทางนี้เนี่ยเราจะต้องให้ครูกับนักเรียนเข้าใจกันนะคะ นั่นก็คือการใช้ภาษาที่เด็กกับครูจะต้องเข้าใจและสื่อสารกันได้ พอมาถึงในเรื่องของ เข้าถึงหมายถึงเราเข้าใจเข้าถึง ความเป็นอยู่วิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรมของเด็กในชุมชนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อที่เราใช้จึงจำเป็นจะต้องสะท้อนถึงสิ่งที่เด็กคุ้นเคย ซึ่งก็คือวิถีชีวิตของเด็ก แล้วก็ความเป็นอยู่สิ่งที่เด็กเคยชินคำสอนที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นสื่อที่เราพูดในที่นี้เราจะเน้นเฉพาะในเรื่องของสื่อที่เน้น ในการฟังพูดเท่านั้น เราจะยังไม่พูดถึงสื่อที่ใช้ในการสอนอ่านเขียนนะคะ คราวนี้สื่อที่ เราใช้ฟังพูดเนี่ยเอามาจากที่ไหน ก็อย่างที่เกริ่นนะคะคือว่าการเข้าถึง ถ้าการเข้าถึงคือเราจะทำยังไงถึงจะได้รูปแบบวิถีชีวิต แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมมา สิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนะคะในรูปแบบของศิลปะต่างๆ ก็อาจจะมีตั้งแต่ เพลงนะคะการเต้นรำนะคะหรือร่ายรำหรือรูปแบบทัศนศิลป์ที่เรามองเห็นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสานตะกร้ากระบุง หรือแม้กระทั่งลายผ้าการทอผ้านะคะ อันนี้คือ ศิลปะที่เราพูดถึงที่จะนำมาใช้ในการทำสื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำสื่อโดยที่อ้างอิงแบบนี้ สื่อที่เราใช้เนี่ยจึงสะท้อน ถึง วัฒนธรรมของชุมชนนั่นเองนะคะ ทีนี้จุดประสงค์แล้วก็เหตุผลในการที่ เราพัฒนาสื่อขึ้นมาสำหรับเด็กเล็ก ก็เพื่อจะพัฒนาภาษาของเด็กนะคะ เราต้องการจะสร้างและพัฒนาให้เด็กมีสมาธิ ในการเรียนนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของสติปัญญา แล้วก็ให้นักเรียนมีการได้ฝึกคิดนะคะ มีการฝึกพูด รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็ก เป็นการเตรียมตัวเด็กเข้าไปสู่การเรียนอ่านเขียนด้วย สื่อที่ใช้ในการสอนฟังพูดเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับเด็กเล็กนะคะในระดับชั้นอนุบาล2นะคะก็จะมีเพลงเด็กนะคะที่เหมาะกับเด็ก มีเรื่องเล่าที่ครูอ่านให้เด็กฟังนะคะแล้วก็มีฉากภาพใหญ่ มีหนังสือรูปภาพ นะคะแล้วก็มีเรื่องจากประสบการณ์ ในส่วนของสื่อทั้งหมดที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าเราจะสรุปกว้างๆก็คือว่ามันก็มีอยู่2ประเภท คือประเภทที่ เป็นภาพวาดคือสิ่งที่เด็กมองเห็น กับเป็นเพลงคือเป็นภาษาที่เด็กได้ยินและเป็นดนตรีเป็นจังหวะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือต้องให้แน่ใจว่าสิ่งที่ เป็นไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือไม่ว่าจะเป็นภาพต้องเป็นภาพหรือว่าเพลงที่สื่อความหมายได้เข้าใจนะคะเป็นธรรมชาติรวมถึงเนื้อเรื่องก็เช่นเดียวกันภาษาที่ใช้ก็ต้องเป็นภาษาที่เป็นธรรมชาติเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายสำหรับเด็ก อันนี้คือในภาพรวมของสื่อทั้งหมดนะคะ ทำไมถึงใช้สื่อแบบนี้นะคะเหตุที่เราใช้สื่อประเภทนี้เนี่ยเพลงเด็กที่เป็นภาษาของเด็กเองเนี่ยเพราะเราต้องการจะพัฒนาภาษาของเด็กพัฒนาการเรียนรู้แล้วก็ให้เด็กเกิดความสนุกสนานนะคะ ส่วนหนังสือรูปภาพเนี่ยเราต้องการจะพัฒนาทักษะการพูดและการเรียงลำดับ ส่วนฉากภาพใหญ่เนี่ย หรือบางทีอาจจะเรียกว่าฉากภาพวัฒนธรรมเพราะมันสะท้อนถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะในวัฒนธรรมของเด็ก ฉะนั้นฉากภาพใหญ่เราต้องการจะพัฒนาทักษะการพูด รวมถึงพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์จินตนาการแล้วก็สร้างสรรค์นะคะที่ต้องการให้เกิดกับเด็กเรื่องเล่าที่อ่านให้ฟังเนี่ยหมายถึงว่าต้องการจะพัฒนาความอยากและก็ความตั้งใจ ที่เด็กอยากอ่านหนังสือได้ เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยสนใจติดตามเรื่องจับใจความทำความเข้าใจกับเรื่องได้เรื่องเล่าเนี่ย มันก็จะมีแต่ตัวหนังสือนะคะไม่มีรูปภาพ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีรายละเอียด ของตัวละครหรือสถานที่มากพอที่จะมองเห็นภาพแล้วก็จินตนาการเองได้นะคะนี่คือเรื่องเล่า ส่วนในเรื่องของเรื่องจากประสบการณ์นี่ก็คือสิ่งที่ครูนำเอากิจกรรมหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างมาให้เด็กทำร่วมกันแล้วก็ทำเป็นเรื่องจากประสบการณ์เครื่องมือที่ใช้เนี่ยในการเตรียมวางแผนการทำหลักสูตรนะคะและการใช้สื่อประเภทต่างๆในการสอนเราจะใช้ที่สิ่งที่เราเรียกว่าปฏิทินวัฒนธรรม ทีนี้ปฏิทินวัฒนธรรมหมายถึงอะไร ปกติของเราจะมีปฏิทินที่เป็นรายเดือนใช่ไหมคะเราก็จะโยงใช้ปฏิทินสากลนั่นแหละเพื่อจะเป็นแนวทางให้เราทำปฏิทินวัฒนธรรม นั่นก็คือเราก็จะนั่งไล่ไปเลยนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย ในแต่ละช่วงเดือนเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการทำ ในชุมชนนั้นเนี่ยมีกิจกรรม ทางด้านต่างๆอะไรบ้าง ในที่นี้เนี่ยด้านต่างๆที่เราเน้นก็คือ 1 ทางด้านการเกษตร 2 ทางด้านศิลปวัฒนธรรม 3 เวลาว่างจะต้องทำอะไร ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามกราคมในชุมชนนั้นมีหัวข้ออะไรหรือมีงานอะไรที่สำคัญในเรื่องของงานเกษตร มีหัวข้ออะไรที่สำคัญในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม แล้วช่วงนั้นยามว่างเขาทำอะไรอันนั้นคือวิธีการที่เราเรียกว่าเราทำปฏิทินวัฒนธรรมนะคะอันนี้คือต้องทำด้วยการระดมความคิดนะคะกับคนในชุมชน เมื่อเราได้ปฏิทินวัฒนธรรมมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำต่อคือว่าเราก็มาวางแผน เพราะเนื่องจากว่าในชั้นอนุบาลเนี่ยเขาจะมีการสอนเป็นหน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้เนี่ยเรียกว่าหน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์ ทั้งอนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็จะจับหัวข้อนะคะ หัวข้อใหญ่ที่เมื่อกี้เราได้มาเนี่ยเราก็ซอยย่อยออกมาทั้งหมดว่ามันมีหัวข้ออะไรอีกที่เราจะสามารถทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ได้ ทั้งหมดเนี่ยคือเดือนหนึ่งก็อาจจะต้องทำทั้งหมดประมาณ 4-5 หัวข้อ ที่เราเรียกว่า หน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์ เมื่อเราได้หน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนำเอาหน่วยการเรียนรู้เนี่ยมาระดมความคิดอีกนะ ว่ามีสิ่งของหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันจะเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กับหน่วยการเรียนรู้นั้น เพื่อว่าเราจะได้เลือกกิจกรรมให้มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะคะ เมื่อเราได้ชื่อนะคะหน่วยประจำสัปดาห์แล้วเราคิดถึงกิจกรรมทั้งหมดว่ามันควรจะมีอะไร เราก็จะได้เอานำเอาสิ่งที่มันเกี่ยวข้องนี้ มาใส่เข้าไปในสื่อแต่ละประเภทที่เราพูดถึง อย่างยกตัวอย่างเช่นช่วงยามว่าง สมมติเราบอก กิจกรรมยามว่าง เราทำอะไร สมมติกิจกรรมยามว่างเราบอกว่าหน่วยการเรียนรู้คือการสร้างบ้าน การสร้างบ้านหน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์มันมีอะไรที่มันไปสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านไหม เราก็ระดมความคิดนั้นออกมา แล้วก็เขียนใส่ลงไปว่ามันมีอะไรบ้าง ทั้งหมดที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือเป็นภาพรวม ของการพัฒนาและผลิตสื่อที่ใช้สำหรับการสอนฟังพูดในแนวทางทวิพหุภาษา